แชร์พิกัดร้านอาหารเหนือที่ซอยอารีย์ เซฟคลิปนี้ไว้แล้วไปดูกัน สวัสดีสวีดัสครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาซอยอารีย์ซอย 1 พาทุกคนมาทานอาหารเหนือที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ในย่านอารีย์ นั่นก็คือร้านอองตองนะครับ ได้รางวัลมิชลินด้วยนะครับทุกคน ส่วนตัวผมไม่ได้ทานอาหารเหนือมานานมากๆเลยนะครับ มาถึงที่นี่ทั้งทีต้องลองซะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนะครับ เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยอะทุกคน ได้เวลาสั่งอาหารไม่นานก็มานะครับ วันนี้เลือกเป็นข้าวซอย และชุดโตกเล็กแบบนี้ จัดเมนูอาหารได้สวยและน่าถ่ายรูปมากๆเลยนะครับ ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยนะครับทุกคน ชุดขันโตกของเขาก็จะมีน้ำพริกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ไส้อั่ว หมูยอ แล้วก็แกงอะไรไม่รู้นะครับ ทุกคนรู้ไหม ช่วยคอมเมนต์หน่อย รสชาติอาหารของที่นี่อร่อยมากเลยนะครับทุกคน ติดใจมาก สมแล้วนะครับกับที่ได้รางวัลมิชลิน ส่วนข้าวซอยของเขานะครับที่เป็นซิกเนเจอร์อร่อยมากเลยนะครับทุกคน รสชาติเข้มข้นมาก ต้องมาลองกันให้ได้นะที่ซอยอารีย์ ถูกใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ